Future Skill แพลตฟอร์มแห่งการเรียนรู้ เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีก็มี จัดหนักจัดเต็มกับเรื่องครีเอทีฟ และที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยกับหมวด investment ที่จะมีอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ blockchain และ cryptocurrency อยู่ด้วยครับ หากเพื่อนๆเรียนจบคอร์ส ทาง Future Skill จะมีการมอบ Certificate เพื่อเป็นการยืนยันว่าเพื่อนๆได้ผ่านหลักสูตรแล้วด้วยครับ พิเศษสุด สามารถสมัครสมาชิกผ่านทางเพจ bitdroid ตามลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนะครับ เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมรีบสมัครก่อนที่มันจะหมดโปรโมชั่นนะครับ
ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวbitdroidกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยแอดโคมันยองนั่นเองครับผม จากประเด็นที่เข้ามากดดันราคา bitcoin นะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับผมประเด็นตรงนั้นเนี่ยก็มีด้วยกันสองเรื่องด้วยกันนะครับที่เป็นประเด็นที่เกี่ยวกับตลาดคริปโตโดยรวมทั้งโลกนะครับผมโดยเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่ทางธนาคารกลางของประเทศอังกฤษนะครับผมหรือก็คือ Bank of England นะครับผมได้ทำการลงมตินะครับผมที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยจาก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งก็เป็นการประกาศโดยที่เรียกได้ว่าสายฟ้าแลบและเกินความคาดการณ์ของนักลงทุนในตลาดนะครับผมเพราะว่านักลงทุนเนี่ยเขามีมุมมองว่า อ่าอย่างเร็วที่สุดนะครับก่อนหน้านี้ทางนักลงทุนเชื่อว่าโอเคทาง Bank of England เนี่ยน่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นประเทศแรกของโลกแล้วกันนะครับแต่ว่าการขึ้นตรงนี้เนี่ยเขาคาดการณ์กันว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสที่หนึ่งของปีหน้านะครับผมแต่ผลปรากฏว่านะครับอยู่ดีๆก็มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเลยทันทีนะครับผมซึ่งก็เลยส่งผลกระทบเพียงเล็กน้อยนะครับผมในเรื่องนี้ก็คือแทบจะไม่เกี่ยวกับราคา bitcoin เลยถ้าดูจากราคาที่ bitcoin ลงมาเพราะว่าโดยส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีการปรับนโยบายการเงินเนี่ยราคา bitcoin โดยปกตินะครับถ้าเป็นถ้าดูตัวอย่างจากประเทศสหรัฐอเมริกานะราคา bitcoin น่าจะตอบรับได้อย่างรุนแรงมากกว่านี้แต่นี่เนื่องจากว่าเป็น การปรับดอกเบี้ยนโยบายจากประเทศอังกฤษอย่างเดียวนะครับผมก็เลยไม่ได้ส่งผลอะไรมาก แต่ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะทราบเอาไว้นะครับ ซึ่งการที่ประเทศอังกฤษเนี่ยมีการปรับตัวอัตราดอกเบี้ยตัวนี้เหตุผลนะครับก็เนื่องมาจากสถานการณ์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องโควิดด้วยที่ตอนนี้ทางประเทศอังกฤษเขากำลังเผชิญอยู่อย่างหนักนะครับตัวโอไมครอนนะครับผมรวมถึงนะครับก็เห็นตัวเลขเงินเฟ้อใช่ไหมครับก็คือมันก็ค่อนข้างที่จะสูงถูกไหมครับจากความเห็นของนักลงทุนหรือนักวิเคราะห์หลายๆคนเพราะฉะนั้นอังกฤษเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับว่าพยายามที่จะป้องกันเรื่องนี้นะครับผมดังนั้นเนี่ยการปรับไอตัวอัตราดอกเบี้ยตรงนี้ขึ้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือทางการเงินหรือวิธีหนึ่งนะครับที่จะมาควบคุมอัตราเงินเฟ้อนี้ได้ในช่วงระยะกลางๆตรงนี้นะครับผมก็ทาง ผู้ว่าการธนาคารกลางของอังกฤษเขาก็กล่าวประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าแอดเข้าใจไม่ผิดนะครับก็คือทาง อี ซี บี นะครับผมก็คือทางยุโรปนั่นแหละเขาก็ยังไม่ได้มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยโดยรวมแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบจากตรงนี้เนี่ยก็เลยมีไม่มากนะครับผมอ่ะแล้วก็ข่าวที่สองนะครับที่เข้ามา เอฟ ยู ดี หรือ ฟัดในวันเดียวกันเลยนะครับผมก็คือตัวประเทศรัสเซียนะครับผมก็คือธนาคารกลางนะครับของประเทศรัสเซียเนี่ยได้ออกมาประกาศว่าจะแบน bitcoin อีกแล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อนะครับเพราะว่ามันก็น่าจะคล้ายๆกับของจีนนะครับก็คืออันนี้ก็น่าจะเป็นรอบที่หนึ่งล้านแล้วนะครับผมที่ทางประเทศรัสเซียนะครับออกมาประกาศว่าจะแบน bitcoin นะครับผมซึ่งก็นั่นแหละครับก็รับรู้เอาไว้นะครับนี่อาจจะเป็นประเด็นกดดันในช่วงระยะสั้นๆตรงนี้ทำให้ราคา bitcoin เนี่ยมันยังไม่สามารถ break แนวต้านอย่างที่แอดคาดหวังไว้ได้เมื่อวันสองวันก่อนนะครับผมตรงนี้มันเลยเข้ามากดดันส่งผลทำให้ราคา bitcoin วันนี้เนี่ยมีลงไปราคาต่ำสุดที่ต่ำกว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน เหรียญนะครับผมอ่ะก็ถ้าเป็นเรื่องการแบนเนี่ยแอดมองว่า ก็ถ้ามันไม่ได้แบนจริงนะมีแค่การประกาศว่าเฮ้ยเราอยากแบนว่ะก็อย่าไปใส่ใจมันให้มากนะครับผมอ่าและอีกอย่างหนึ่งอย่างที่แอดบอกคือช่วงนี้เราก็ยังไม่ควรถืออะไรถูกไหมครับเพราะว่าสัญญาณมันยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นสำหรับคนที่รับความเสี่ยงสูงไม่ได้แต่สำหรับคนที่เข้าไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าอยากจะลองเอ่อลองเสี่ยงดูนะครับว่าราคา bitcoin เนี่ยมีโอกาสที่จะเบรกขึ้นด้านบนมากกว่าจริงหรือไม่นะครับผมในส่วนของนั้นตรงนั้นนะครับตรงนี้ใครที่ซื้อไปแล้วเนี่ยแอดก็มองว่าก็ยังไม่จำเป็นต้องมีการ stop loss อะไรเพราะว่ามันก็เป็นเพียงแค่ผลกระทบในระยะสั้นๆแค่นี้เองนะครับผมยกเว้นว่าอยู่ดีๆรัสเซียพรุ่งนี้จะออกมาบอกนะครับว่าแบน bitcoin จริงๆแบบแบนจริงๆนะอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมแต่เนี้ยคือเขายังไม่แบนนะครับ ซึ่งเหตุผลที่เขาออกมาประกาศอย่างนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วนะครับมันก็คือ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเหมืองขุดของทางจีนเนี่ยโดนประกาศแบนไปถูกไหมครับก็มีเอ่อเขาเรียกว่า ประชาชนบางส่วนที่ทำเหมืองขุดของตรงนั้นน่ะเขาย้ายการขุดมาบางส่วนเนี่ยมาที่ประเทศรัสเซียนะครับผมเนื่องจากว่า เกี่ยวกับเรื่องอากาศหรือว่าเรื่องต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยมันถือว่าถูกเพราะว่าประเทศรัสเซียเนี่ยก็เป็นประเทศที่หนาวถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็เอออาจจะไม่ต้องใช้พลังงานในการ maintain ตัวเครื่องขุดมากนะครับผมแล้วก็อาจจะมี cost ต่างๆที่ต่ำกว่าหลายๆประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีการยับจับจ่ายจองที่ย้ายที่เหมืองขุดมาที่ประเทศรัสเซียเยอะซึ่งมันอาจจะเป็นผลทำให้ทางประเทศรัสเซียเขาก็อาจจะต้องออกมามีนโยบายอะไรบางอย่างนะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงตรงนี้ด้วยนะครับผมเพราะการที่มาทำธุรกิจเหมืองขุดเนี่ยมันก็หมายถึงว่ามาใช้พลังงานที่บ้านของเขาซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบอย่างเช่นในหลายๆประเทศที่มีเหตุการณ์ไฟดงไฟดับนู่นนี่นะครับผมหรือเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้การออกมาอ่าเหมือนกับว่าประกาศอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมเพราะฉะนั้นก็อ่าก็ฟังฟังฟังไว้นะครับผมแล้วก็อย่าตื่นตกใจมากนะครับเพราะเขาก็ยังไม่ได้แบนเขาแค่ประกาศว่าอยากจะแบนนะครับผมก็จะเป็นเรื่องประมาณนี้นะครับข่าวสำหรับตอนนี้นั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูราคา bitcoin กันดีกว่านะครับผม ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับว่าแนวโน้มขาขึ้นเป็นยังไงนะครับไปเช็คดูได้จากคลิปวิดีโอที่แล้วเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปนะครับผมไปเช็คดูได้นะครับผมแต่ในวันนี้นะครับแอดจะพามาดูตัวกราฟบน time frame weekly นะครับผมว่ามุมมองของเพจเนี่ยสมมุติว่าราคา Bitcoin มีการ break ลงด้านล่างจริงเนี่ยมันจะไปได้ถึงเท่าไหนมุมมองของเพจมองว่ามันคือตรงไหนนะครับผมแต่ก็ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนว่านักลงทุนบางรายหรือนักวิเคราะห์บางรายตอนนี้เนี่ยเขาก็มองว่าจุด bottom ของ Bitcoin เนี่ยอาจจะอยู่ที่แถวแถว สี่หมื่น นะครับผมถ้าเกิดว่ามัน break ลงด้านล่างนะก็คืออาจจะต้องลงไปจบที่ สี่หมื่น ก่อนถึงจะมีการขึ้นของจริงนะครับผมซึ่งถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมก็ได้ครับแต่สำหรับ มุมมองของทางเพจนะครับทางเพจไม่ได้มองว่าจะลงไปถึง สี่หมื่น ขนาดนั้นนะครับเหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอันนี้ก็คือกราฟ Bitcoin นะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ย สิ่งที่น่าสนใจที่เราจำเป็นที่จะต้องติดตามเป็นอย่างแรกก็คือเราต้องรอ เอ็ม เอ ซี ดี Weekly ตัวนี้เริ่มอ่อนแรงลงนะครับในการลง ก็คือตรงนี้การตัดลงแต่ว่าเหนือศูนย์มันก็แน่นอนเป็นสัญญาณขาลงในระยะสั้นๆ แต่ว่าถ้าเกิดมีการตัดลงที่ต่ำกว่าศูนย์เนี่ยมันจะถือว่าไม่ดีมากๆเลยเพราะว่ามันจะกลับลงสู่ตลาดหมีอย่างแน่นอนนะครับผมแต่การตัดลงที่อยู่เหนือศูนย์ตรงนี้เนื่องจากเกิด bearish divergence บน time frame weekly ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าผลของตรงนั้นน่ะมันยังไม่จบแต่ถ้าดูจากราคาตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเริ่มที่จะเหมือนกับว่าแรงขายมันเริ่มที่จะอ่อนแรงลงแล้วเนื่องจากอาจจะมีการเกิด hidden bullish divergence ได้ในเร็วๆนี้ก็มีโอกาสนะครับผมก็คือมันมีแนวรับสำคัญนะครับจากเส้น moving average ยี่สิบ สัปดาห์ตรงนี้ไอ้ตรงนี้เป็นเส้น moving average สองร้อย วันนะครับผมมารับไว้อยู่นะครับผมอ่าก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับก็คือมันยังไม่ปิดหลุดลงมานะครับผมแต่สิ่งที่สำคัญอีกอย่างที่แอดอยากจะนำมาแชร์ในวันนี้นะครับก็คือตัว อาร์ เอส ไอ weekly นะครับผมนี่คือกราฟตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็คือทางมุมมองของเพจแล้วเนี่ยโอเค divergence bearish divergence ตรงเนี้ยมันอาจจะยังไม่จบด้วยเหตุผลก็เพราะว่าเพื่อนๆจะเห็น trend line ตรงนี้ถูกไหมครับ หรือใครจะลากแค่จากตรงนี้ก็ได้นะ มันก็พอๆกันนะครับผมอ่ะ trend line ตรงนี้เนี่ยมันสื่อให้เห็นนะครับว่าการที่ bearish divergence ที่เกิดขึ้นตรงนี้มันจะจบรอบได้นะครับ อาร์ เอส ไอ weekly เนี่ยอาจจะต้องลงมาทดสอบ trend line เส้นสีส้มตรงนี้ให้จบก่อนนั่นเอง ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นภายในสัปดาห์หน้าก็เป็นไปได้ เพราะว่าตอนนี้เราใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้วจริงๆที่มันจะลงมาทดสอบตรงนี้เพื่อวัดใจว่าจะสามารถกลับตัวได้อย่างช่วงที่ผ่านๆมามายกตัวอย่างเช่น กรกฎาคมตรงนี้นะครับ ลงมาแตะปุ๊บก็ขึ้นนะครับผมตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ มีนาคมก็ขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับธันวาคมปี สองพันสิบแปด ก็ขึ้นนะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมาก ๆ เลยทีเดียวสำหรับ trend line ตรงนี้นะครับ แต่ว่าต้องขอบอกว่าถ้ามันเบรกลงไปด้านล่างนะครับผม ตรงนี้ไม่สวยแล้วนะครับผม เพราะว่าสงสัยเราจะได้เจอตลาดหมีอย่างแน่นอนนะครับผม แต่โดยส่วนมากแล้วนะครับ ถ้าเทรนยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ย แอดมองว่าไม่น่าจะหลุด ก็คือต้องมองว่าโอกาสที่มันจะกลับตัวได้จากการที่ อาร์ เอส ไอ weekly ลงไปแตะที่ trend line นี้เนี่ยมีสูงมากกว่าการเบรกลงมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับผม แล้วมันก็จะเป็นเหตุผลที่จะทำให้ตัว เอ็ม เอ ซี ดี weekly ตรงนี้ที่แอดวงไว้เนี่ยอาจจะอ่อนแรงลงและเกิดการกลับตัวเป็นขาขึ้นและมีการตัดขึ้นเหนือศูนย์ได้อีกครั้งในอนาคตนั่นเองนะครับผม ทีนี้ประเด็นนะครับก็คืออ้าวแล้ว หลังจากที่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันพยายามจะย่อลงมาแตะที่ trend line ตรงนี้ทางเพจมีมุมมองมันจะย่อลงมาได้ถึงตรงไหนนะครับผมอ่าโอเค ก็ไม่ยากนะครับผมหลายสำนักเขาอาจจะมองว่าอาจจะย่อถึง สี่หมื่น แต่แอดมองว่าไม่น่าถึงนะครับผม เพราะอะไร เพราะเรามีแนวรับสำคัญจาก Fibonacci Retracement ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แถวแถว สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย เหรียญนั่นเอง หรือจะอาจจะเอากลมๆ ก็อาจจะมองว่าอาจจะเป็น สี่หมื่นสี่พัน เหรียญนะครับผมที่ทางเพจมีมุมมองว่าตรงนี้เนี่ยแหละที่จะเป็นแนวรับสำคัญที่ราคาจะลงมาแล้วปิดไม่หลุดนะครับผมพร้อมๆกับการที่ อาร์ เอส ไอ Weekly ลงมาทดสอบแนวรับของ trend line เส้นสีส้มนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงจุดนี้นะครับจริงๆแล้วมันก็อาจจะสอดคล้องกับตัว Gaussian Channel เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวแอดพาไปดูอีกนิดหนึ่งนะครับผมอ่าเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าถ้าดูเส้นกึ่งกลางของ Gaussian Channel ในสัปดาห์ถัดๆไปที่ยังมีแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับผมก็คือราคาเนี่ยมันจะใกล้เคียงนะครับกับแนวรับของสัปดาห์ตรงนี้ก็คือแถว สี่หมื่นสี่พัน จนถึง สี่หมื่นห้าพัน เหรียญโดยประมาณนะครับผมสัปดาห์หน้าเส้นกึ่งกลางตรงเนี้ยมันจะขยับขึ้นไปอีกนะครับผมซึ่งก็จะใกล้เคียงเข้าไปอีก และน่าจะเท่ากันเมื่อผ่านไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิด Bitcoin เนี่ยเลือกที่จะลงข้างล่างจริงๆ ก็คือ break เส้น moving average สองร้อย วันลงด้านล่าง ก็แนวรับจากเส้นกึ่งกลางของ Gaussian Channel รวมถึง Golden Ratio จากตัว Fibonacci บน Time Frame Weekly ในระยะสั้นๆ ตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะรับไว้อยู่ เพราะฉะนั้นทางเพจจึงมีมุมมองว่าแนวรับแถวๆ สี่หมื่นสี่พัน เหรียญจนถึง สี่หมื่นห้าพัน เหรียญโดยประมาณนะครับผม น่าจะเป็นแนวรับสุดท้ายก่อนที่เราจะมีการกลับตัวของราคาในกรณีที่ราคา Bitcoin break เส้น moving average สองร้อย วันลงด้านล่างนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นกรณีมุมมองทางลบนะครับผมของทิศทาง Bitcoin ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับอ่ะ ทีนี้นอกจากตรงนั้นนะครับผมเราก็มีอีก indicator indicator หนึ่งที่เพื่อนๆรออยู่นะครับผมก็คือในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ indicator Moon Phase จะขึ้นพระจันทร์เต็มดวงหรือ Full Moon นะครับผมซึ่งตามปฏิทินจันทรคติแล้วเนี่ยถ้าตามเวลาของประเทศไทยแล้วนะครับมันก็จะขึ้นนะวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับผมซึ่งวันที่ สิบเก้า ธันวาคมเนี่ยก็จะเกิดขึ้นวันอาทิตย์นี้นะครับแต่โดยปกติแล้วเราต้องรอวันที่ สิบเก้า ธันวาคมปิดแท่งก่อนนะครับผมและวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเนี่ยพระจันทร์ถึงจะขึ้นนะครับโดย full moon ตรงนี้แอดก็เคยได้บอกไว้แล้วนะครับว่ามันก็คือสัญญาณการกลับตัวจากขาลงเป็นขาขึ้นโดยส่วนมากหรือก็คือเราจะเจอจุด bottom นะครับผมถ้าหากใช้ indicator ตัวนี้นะอ่าโอเคเพราะฉะนั้นนะครับนี่ก็คือสิ่งที่นักลงทุนหลายๆคนที่ตามเพจแอดเนี่ยอาจจะรอกันอยู่นะครับผมว่ามันอาจจะเกิดขึ้นในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นั่นเองและวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับก็ต้องบอกว่า full moon รอบนี้เนี่ยมันแตกต่างจาก full moon รอบที่ผ่านมานะครับผมเพราะว่ารอบนี้เขาเรียก ปรากฏการณ์พระจันทร์เต็มดวงว่า micro full moon นะครับผมซึ่ง micro full moon เนี่ยหมายถึงว่าเราจะเห็นพระจันทร์เนี่ยที่ อยู่ไกลกว่าปกตินะครับอะไรประมาณนั้นจากที่แอดได้อ่านข่าวมานะแอดก็ไม่ค่อยทราบหรอกแต่น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นว่าเราจะเห็นดวงจันทร์แบบมันเต็มดวงแต่ว่ามันอยู่ไกลจากโลกมากๆกว่าโดยปกตินะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ใครที่กาวนะครับในเชื่อในสิ่งพวกนี้เนี่ยก็อาจจะมองว่าเฮ้ยดวงจันทร์รอบนี้มันไกลว่ะถูกไหมครับมันไกลว่ะแปลว่าเป้าอาจจะไปได้ไกลถูกไหมครับอันนี้กาวล้วนๆนะครับไม่ต้องเชื่อนะครับผมก็พูดเอาไว้เพื่อสร้างสีสันเล็กๆน้อยๆนะครับว่า moon มันอยู่ไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะไปได้ไกลนะครับผมก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นส่วนใครอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มก็ไป search Google เอานะครับว่า micro full moon มันคืออะไรแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับผมแอดไม่ขอพูดถึงตรงนี้แล้วกันแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตตัว Moon Phase ตัวเนี้ยในวันอาทิตย์หรือวันจันทร์หน้าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมเราก็รอดูแล้วกันว่ามันยังจะแม่นอยู่ไหมเพราะว่าต้องบอกว่า full moon รอบที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่ถามว่าแม่นไหมมันก็แม่นในระดับหนึ่งเพราะว่าหลังจากมันลงมาจริงๆตรงนี้ถูกไหมครับเนี่ยวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนเนี่ยราคามันก็ขึ้นกลับให้นะเพียงแต่ว่ามันอาจจะขึ้นได้ไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับผมอาจจะโดนเรื่องประเด็นกดดันจากการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่ผ่านมาหรือเรื่องอะไรก็ตามนะครับผมซึ่งก็มีเหตุผลอื่นๆต่างๆนานาแหละแต่นั่นแหละครับมันก็ขึ้นให้เราเพียงแต่ว่าอาจจะขึ้นได้แบบไม่สูงขนาดนั้นนะครับผมอ่ะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยแอดก็มองว่ามันก็ค่อนข้างจะแม่นนะเพราะว่าหลังจากเกิดไอตัวเขาเรียกว่ามอนอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ new moon อ่า new moon นะครับผม หรือคือคืนเดือนมืดเนี่ยราคาก็ทิ้งดิ่งจริงนะอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้แหละสำหรับ Indicator Moon Phase นะเพราะว่า
โดยส่วนมากแล้วอะเท่าที่แอดดูกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ตรงนะเออเพื่อถ้าใครเชื่อใน indicator ตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะพอที่จะใช้ได้นะเพราะว่าหลายๆคนในโลกเนี่ยเขาก็ใช้กันนะไม่ใช่แค่แบบ เพจแอดที่เอามาแสดงเนี้ยว่าแอดจะสร้างเองหรือแอดจะกาวเองก็คือหลายๆคนเขาใช้กันไม่ใช่แค่เพจแอดนะครับผมข้อมูลตรงนี้แอดก็ไปหาค้นดูตามเอ่อข้อมูลในอดีตเก่าๆทั้งในตลาดหุ้นหรือในตลาดอะไรก็ตามก็คือเขามีการใช้ indicator Moon Phase ตัวเนี้ยมาอย่างยาวนานแล้วนะครับผมเดี๋ยวแอดแปะลิงก์ไว้ให้วิธีการใช้แล้วกันในท้ายคลิปนะครับผมก็ใครที่ยังไม่เคยดูก็เข้าไปดูได้นะครับผมว่ามันใช้ยังไงมันมีการอธิบายยังไงบ้างแล้วต้อง search ยังไงอะไรยังไงประมาณนี้นะครับผมไว้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกรอบแล้วกันนะครับเมื่อถึงวันที่มันเกิดพระจันทร์เต็มตัวนะครับผมอ่ะโอเคนะครับและสำหรับคนที่ยังไม่กดไลค์กด subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับก็กดให้ทางเพจด้วยแล้วกันนะครับผมแล้ววันนี้ก็ขอจากลากันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ